สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 24 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับสีแดงสีแดงสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับดวงดีนะเฮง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 นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะใครที่กดติดตามก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ลูกสติกเกอร์หัวใจส่งไปให้อาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะตอบกลับทุกๆคนเลยนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับเอามาชมกันเลยครับ เด่นนะครับเด่นนะ เด่น012นะครับ เน้นที่0กับ1นะครับรอง2นะครับ0อะไรคราวนี้0414นะครับ0515นะครับ0616นะครับ0717นะครับ วินนะครับวินนะ012 356นะครับ012356นะครับตามนี้เลยนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ012พอเน้นที่0นะครับเน้นที่0นะส่วน2กับ1เป็นตัวรองนะครับ ส่วนอันนี้คือชุด เจาะนะครับชุดเจาะนะชุดเจาะ0414 0515 0616 0717นะครับตามนี้นะครับ ส่วนอันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะชุดวินก็คือจับคู่กันไป หลายๆ คู่ทั้งหมดนั่นแหละประมาณนี้ เรามาดูตัวเน้นลูดนะครับลูดที่0กับ1รอง2เป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับ ลูดที่0นะเป็นกับ1กับ2เป็นตัวรองนะครับตามนี้เลยนะครับ ตัวรองนะครับตัวรองนะครับอันนี้ตัวเน้นนะตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับ ส่วนคู่เจาะขอเน้นที่5กับ6นะ คู่เจาะเน้นที่5กับ6นะครับ0550 1551 0660 1661นะครับตามนี้เลยนะครับ เน้นที่รูดเป็นหลักนะ รูดนะครับ รูดนะครับหรือว่าวิ่งก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP ออกทุกวันทุกวันเที่ยงคืนครึ่งเมื่อวานนี้หลุดนะขออภัยด้วยมันออก2908อ่ะ ให้345นะครับ ชุดเจาะก็ยังไม่เข้าเลยเอ้ยชุดวินยังไม่เข้าเลย ให้789 6 7 8 9 3 4มา8กับ9แต่หาคู่ไม่เจอตามนี้นะครับครับวันนี้เอาคืนนะวันนี้เอาคืนนะลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับแนวทางก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเพราะว่ามันมีทุกวันทุกวันเยอะละออกเที่ยงคืนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีได้เฮได้กรี๊ดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับเงินทองไหลมาเทมาครับเป่าตุงเป่าตุงครับ